ครับ สวัสดีครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัว iPhone 12 นะครับ เป็น iPhone ประจำปี 2020 สำหรับปีนี้เนี่ย iPhone 12 นะครับ เปิดตัวมาทั้งหมด 4 รุ่นเลยทีเดียวนะครับ 4 รุ่นนี้เนี่ยก็คาดว่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนนะครับ อาจจะมีใครที่ผิดหวังบ้างนะครับ สมหวังบ้างนะครับ จากการคาดคะเนจากข่าว การคาดเดาต่างๆ เรามาทำการเปรียบเทียบกันนะครับว่า iPhone 12 แต่ละรุ่นนะครับ มีฟีเจอร์แตกต่างกันยังไงนะครับ ออปชันแตกต่างกันยังไง ขนาดมิติแตกต่างกันยังไงนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ที่กำลังจะตัดสินใจในการเลือกซื้อ iPhone 12 รุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับปีนี้นะครับ Apple เนี่ยเปิดตัว iPhone มาทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ ก็มี iPhone 12 mini มี iPhone 12 iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับ เรามาไล่เรียงกันนะครับว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับ iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นนะครับ เริ่มต้นจากขนาดกันก่อนนะครับ iPhone 12 mini รอบนี้เนี่ยมากันแบบค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเขาได้หน้าจอที่เป็นเกรดเดียวกันกับของ iPhone 12 ตัวพี่ใหญ่สุดนะครับ เพียงแต่ว่าขนาดหน้าจอนะครับจะมาในขนาดเล็กนะครับ ก็คือเป็นขนาดหน้าจอ 5.4 นิ้วนะครับ iPhone 12 จะอยู่ที่ 6.1 นิ้ว iPhone 12 Pro 6.1 นิ้ว และ iPhone 12 Pro Max 6.7 นิ้ว ใหญ่สุดนะครับ เป็นหน้าจอ Super Retina XDR เหมือนกัน 4 รุ่นเนี่ยได้มาเท่ากันหมดไม่แตกต่างกันในมุมมองของสี แล้วก็คุณภาพการแสดงผลนะครับ ทั้ง 4 รุ่นนะครับมาพร้อมกับระบบ 5G นะครับรองรับการส่งผ่านสัญญาณเครือข่ายโทรศัพท์ 5G กันหมดแล้วนะครับ ต่อไปมาดูเรื่องกล้องนะครับ กล้องเนี่ย iPhone 12 mini iPhone 12 จะมากับกล้องที่เป็น Dual Camera นะครับ มี Ultra Wide กับ Wide Camera นะครับ ส่วน iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max จะมี 3 เลนส์ 3 กล้อง มาดูในส่วนของ Optical Zoom กันบ้าง iPhone 12 mini iPhone 12 จะมากับกล้องซูม 2x 2 เท่านะครับ ส่วน iPhone 12 Pro เนื่องจากว่าเขามีเลนส์ tele นะครับทำให้การซูมที่เป็น Optical เนี่ยก็จะกลายเป็น4 เท่า ส่วนทางด้าน iPhone 12 Pro Max นะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจาก iPhone 12 Pro แล้วเพราะว่าเขามีกล้องที่ซูมได้มากกว่านะครับ ก็คือเขาจะอยู่ที่ 5 เท่านะครับที่เป็น Optical Zoom ในส่วนของระบบ Auto Focus นะครับ ตัว iPhone 12 mini กับ iPhone 12 จะใช้ระบบเซ็นเซอร์ของกล้องนะครับ เป็นตัวทำ Auto Focus นะครับ ส่วน iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะใช้ LiDAR Scanner นะครับ ซึ่งจะ support ในเรื่องของการโฟกัสที่เร็วขึ้น แล้วก็ support Night Mode ที่ดีกว่า Portrait ที่ดีกว่าเร็วกว่านะครับ Auto Focus ในที่แสงน้อยก็จะดีกว่านะครับ นี่ข้อดีของ iPhone 12 ที่เหนือกว่า iPhone 11 นะครับ เพราะว่าเขาได้ใช้เทคโนโลยีที่มากับตัว iPad Pro ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ มาดูในส่วนของหน่วยประมวลผลกันบ้างนะครับ ทั้ง 4 รุ่นเหมือนกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันครับ เป็น Apple A14 Bionic Chip เหมือนกันนะครับ เร็วเท่ากัน ถัดไปนะครับมาดูในส่วนของ battery life นะครับ ทาง Apple เนี่ยไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการครับว่าแบตเตอรี่ของแต่ละรุ่นเนี่ยมีกี่มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ แต่สามารถบอกได้ในลักษณะของการใช้งานที่เท่าๆกันเนี่ยโหลดเท่าๆกันเนี่ย iPhone 12 mini อยู่ที่ 15 ชั่วโมง iPhone 12 อยู่ที่ 17 ชั่วโมงนะครับในการ Play Video นะครับ iPhone 12 Pro อยู่ที่ 17 ชั่วโมงเท่ากันครับ ส่วนทางด้าน iPhone 12 Pro Max ได้อยู่ที่ 20 ชั่วโมงนะครับก็จะมากกว่ามีแบตเตอรี่มากกว่านั่นเอง เรื่องการปลดล็อกทั้ง 4 รุ่นจะใช้การปลดล็อกด้วย Face ID ทั้งหมดนะครับ ใช้ notch ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยให้กล้องในการปลดล็อกหน้าจอเหมือนกันทั้งหมดความแข็งแรงของกระจกหน้าจอเนี่ยก็เหมือนกันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Apple นะครับที่ออกมาสำหรับ iPhone 12 รุ่นใหม่เท่านั้นก็คือเป็น Ceramic Shield สำหรับทั้ง 4 รุ่นเลย ซึ่ง Apple ก็เคลมว่าเขาสามารถที่จะป้องกันการแตกนะครับจากของหน้าจอเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิม 4 เท่าตัว ด้วยเทคโนโลยีที่เป็นการเคลือบด้านหน้านะครับการเคลือบด้านหน้า การเคลือบผิวกระจกด้านหน้า ด้วยเซรามิกที่จะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ก็แลดูเหมือนว่านี่จะเป็นการก้าวกระโดดอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันนะครับของเทคโนโลยีหน้าจอที่ให้มาจาก Apple นะครับใน iPhone ทางด้านของวัสดุที่ใช้ทำตัวเครื่องจะมีความแตกต่างกัน iPhone 12 mini แล้วก็ iPhone 12 จะใช้อลูมิเนียม เป็นอลูมิเนียมที่เป็นเกรดที่เป็น Aerospace เลยครับ ก็ค่อนข้างจะดีเลยล่ะ ส่วน iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max จะได้เป็น Stainless Steel อันนี้ก็จะแข็งแรงกว่าหนักกว่า แล้วก็เป็น Stainless Steel ที่เป็นเกรดของเครื่องมือแพทย์เลย หนักกว่า ก็จะหรูหราไปอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับส่วนตัวผมคิดว่าอลูมิเนียมก็ดีมากแล้วนะครับ ผมว่า 12 Pro กับ 2 Pro Max อาจจะหนักไปนะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ ส่วนทางด้านของการกันน้ำกันฝุ่นนะครับ การกันน้ำเนี่ย iPhone 12 ทั้ง 4 รุ่นเนี่ยกันน้ำได้เท่ากันนะครับ ก็คือ 6 เมตร ได้นาน 30 นาที ต่อไปเป็นเรื่องของอุปกรณ์ gadget ใหม่นะครับ เป็น accessory ใหม่ที่มาเปิดตัวพร้อมกันใน iPhone 12 ปีนี้ก็คือ MagSafe นะครับ MagSafe เป็น accessory สำหรับการทำชาร์จ iPhone ของทุกรุ่นเลยที่เป็น 12 นะครับ โดยที่ MagSafe เนี่ยจะใช้ระบบแม่เหล็กนะครับในการที่ทำให้ตัว charger ที่เป็น pad อยู่ด้านหลังเนี่ยแปะกับ iPhone ได้แนบสนิทมากขึ้นด้วยแรงแม่เหล็ก ก็จะทำให้การแนบสนิทของ charger กับตัวโทรศัพท์เนี่ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้การชาร์จ iPhone 12 เนี่ยขึ้นไปได้ถึงระดับสูงสุดที่ 15 วัตต์เลยทีเดียว อันนี้เป็นสิ่งที่ Apple เคลมมานะครับ แต่ว่าจะใช้จริงก็ไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือเปล่า แล้วก็สามารถจะชาร์จกับ iPhone รุ่นเก่าได้ด้วยนะครับ ที่เป็นรองรับระบบ Wireless Charging ตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นมาก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่ากำลังวัตต์ก็จะได้น้อยกว่า Apple เคลมว่าเป็นได้อยู่ที่ 7.5 วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าชาร์จจริงจะเป็นยังไง มาดูทางด้านของ Storage ที่มีให้เลือกทั้ง 4 รุ่น iPhone 12 mini แล้วก็ iPhone 12 จะใช้ Storage เริ่มต้นที่ 64 GB 128 แล้วก็ 256 เป็น step แบบนี้นะครับ ส่วน iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 128 GB แล้วก็ก้าวกระโดดไปที่ 256 แล้วก็คูณ 2 ไปที่ 512 GB เลยกระโดดขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของความละเอียดหน้าจอจะแตกต่างกัน iPhone 12 mini จะอยู่ที่ 2340 คูณ 1080 พิกเซลนะครับ ก็คือความละเอียดจะอยู่ที่ 476 พิกเซลต่อตารางนิ้ว ส่วน iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 460 ครับ ก็จะน้อยลงมา 460 พิกเซลต่อตารางนิ้ว อัตราส่วนหน้าจอก็จะเป็นความละเอียด 2532 คูณ 1170 ทั้งคู่ระหว่าง 12 แล้วก็ 12 mini ส่วน iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ 2778 คูณด้วย 1284 ก็จะอยู่ที่ 458 พิกเซลต่อตารางนิ้วนะครับ จริงๆแล้วกลายเป็นว่าตัว 12 Pro Max เนี่ยพิกเซลต่อตารางนิ้วนะกลับน้อยกว่า iPhone 12 mini อีกด้วยซ้ำไปนะครับ โอเค แต่ว่าก็ดูด้วยตาก็อาจจะดูไม่ออกนะครับ เพราะว่ามันจอมันเล็กครับ ไม่ได้เหมือนจอมอนิเตอร์ของคอมพิวเตอร์นะครับหรือพวก MacBook อย่างเงี้ยครับเป็นต้น การแสดงสีนะครับก็เป็น True Tone เหมือนกันนะครับ True Tone Display เหมือนกันหมดเลยทั้ง 4 รุ่น การรองรับการแสดงค่าสีนะครับก็รองรับเป็น P3 P3 กันหมดเลยนะครับทั้ง 4 รุ่น Haptic Touch นะครับทั้ง 4 รุ่นเลยเหมือนกัน ส่วนทางด้านของความสว่างหน้าจอนะครับจะแตกต่างกัน iPhone 12 mini จะอยู่ที่ 625 nits นะครับ 625 nits ที่ 12 mini แล้วก็ 12 ธรรมดาเหมือนกัน ส่วนตัว 12 Pro กับ 12 Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่ 800 nits นะครับในกรณีที่แสดงผลทั่วๆไปนะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นการแสดงความละเอียดหน้าจอที่เป็น HDR นะครับทั้ง 4 รุ่นเลยเนี่ยจะเท่ากันก็คือ 1,200 nits เท่ากันนะครับและดูเหมือนกับว่าทางด้านของ iPhone 12 mini แล้วก็ iPhone 12 ธรรมดาเนี่ยเหมือนถูกซอฟต์แวร์กันกดเอาไว้นะครับไม่ให้แสดงความสว่างสูงสุดได้เท่ากับตัวรุ่นพี่ที่เป็น 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max นะครับในส่วนของขนาดกันบ้างนะครับขนาดเนี่ย ตัว 12 mini จะอยู่ที่ 5.18 นิ้วคูณด้วย 2.53 ตัว 12 ธรรมดาจะอยู่ที่ 5.78 นิ้วคูณด้วย 2.82 iPhone 12 Pro จะอยู่ที่ 5.78 นิ้วคูณด้วย 2.82 จะเท่ากันนะครับ 12 กับ 12 Pro ส่วนตัว 12 Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่ 6.33 นิ้วคูณด้วย 3.07 นิ้ว โอเค ส่วนทางด้านของความหนาเนี่ยความหนาจะเท่ากันเลยทั้ง 4 รุ่นก็คือ 0.29 นิ้วเท่ากันหมดนะครับ ทั้ง 4 รุ่น น้ำหนักจะแตกต่างกันเลยนะ ตัว 12 mini 135 กรัม 12 164 กรัม 12 Pro 189 กรัม 12 Pro Max 228 กรัม อันนี้หนักสุดเลยนะครับ มาดูในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ การถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ ทั้ง 4 รุ่นแตกต่างกันยังไงนะครับ ตัว iPhone 12 mini iPhone 12 แล้วก็ iPhone 12 Pro เนี่ย ในส่วนของเลนส์ที่เป็น Ultra Wide กับเลนส์ Wide นะครับ จะเหมือนกันก็คืออยู่ที่ f 2.4 Ultra Wide นะครับ จะเท่ากันเลย แล้วก็ตัว Wide นะครับ Wide Angle Lens เนี่ยจะอยู่ที่ f 1.6 เท่ากันนะครับ ส่วนตัว 12 Pro เนี่ยเขาจะมีเลนส์ Telephoto ซึ่งก็จะอยู่ที่ f 2.0 ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max เนี่ยตัวนี้จะแตกต่างกันละ ตัวเลนส์ tele นะครับ ตัวเลนส์ telephoto ของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะเป็น f 2.2 นะครับ ซึ่งมองดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นเลนส์ที่สว่างน้อยกว่า <laughs> เรียกอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นเลนส์ที่สว่างน้อยกว่าทางด้านของ 12 Pro ด้วยซ้ำไปอ้าวทำไมกลายเป็นอย่างนั้นนะครับ 12 Pro Max ทำไมถึงได้เลนส์ที่ รูรับแสงแคบกว่า นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำถามหนึ่งที่หลาย ๆ คนก็อาจจะสงสัยกันว่าเอาทำไมรุ่นแพงกว่าทำไมได้ความสว่างน้อยกว่านะครับ อันนี้มันจะเป็นจุดที่แตกต่างกันนิดนึง เพราะว่าเซนเซอร์ของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยเขาจะได้เซนเซอร์ที่ใหญ่กว่านะครับ ชิ้นเลนส์เขาจึงใหญ่กว่า แล้วก็ทำให้การที่จะทำให้รูรับแสงกว้างขึ้นด้วยขนาดแก้วที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาจะทำไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ชดเชยกันนะครับ เขาจะได้เซ็นเซอร์ใหญ่กว่า ก็จะทำให้การรับแสงนะครับของ iPhone 12 Pro Max เนี่ยดีกว่าทางด้านของ iPhone 12 Pro นะครับ ถึงแม้ว่าตัวรูรับแสงของเลนส์จะแคบกว่าก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของทางด้านของ iPhone 12 Pro Max นะครับ ที่เราดูสเปคเนี่ยอาจจะงงๆเนี่ยทำไม 12 Pro เนี่ยถึงได้ดีกว่า 12 Pro Max ที่เป็นพี่ใหญ่กว่า การถ่ายภาพนะครับก็รองรับ Night Mode ได้เหมือนกันทั้ง 4 รุ่น แล้วก็ Deep Fusion ก็ได้หมดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนที่เป็นวิดีโอที่เป็น RAW นะครับ การถ่ายวิดีโอที่เป็นไฟล์ RAW เนี่ย iPhone 12 mini กับ iPhone 12 เนี่ยจะไม่รองรับนะครับ ในส่วนที่เป็น Apple Pro RAW นะครับ Apple Pro RAW จะอยู่ที่ iPhone 12 Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max เท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่าง แต่ทีนี้เนี่ย Apple Pro RAW เนี่ยจะยังไม่ได้ใช้งานได้ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะต้องรอต่อไป ในส่วนของระบบการสั่นของ iPhone 12 mini 2 แล้วก็ 12 Pro เนี่ยจะใช้ระบบเดียวกันก็คือเป็น Optical Image Stabilizer ก็คือมีการสั่นที่ตัวเลนส์นะครับ เลนส์เป็นขยับในการที่จะแก้ภาพสั่นไหว แต่ iPhone 12 Pro Max เนี่ยเขาจะมาเหนือกว่านะครับ ก็คือเขามีทั้ง Optical Image Stabilizer แล้วเขายังมีตัว Sensor Shift ด้วย ก็คือตัวเซนเซอร์เขาเนี่ยจะสามารถสั่นได้ละ สั่นเพื่อที่แก้ไขการสั่นไหวของภาพแล้วก็วิดีโอได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแรกของ Apple เลยที่รองรับการทำ Sensor Shift นะครับ ก็อันนี้เป็น Advanced ไปอีกระดับหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการภาพนิ่งในโหมดที่ Shutter Speed ต่ำหรือว่าวิดีโอแบบวิดีโอที่แบบนิ่ง ๆ เลยครับ อันนี้ 12 Pro Max ก็จะได้เปรียบตรงนี้ไป ในส่วนของการถ่ายวิดีโอ งานถ่ายวิดีโอ ทั้ง 4 รุ่นจะรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 4K 60 นะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็น 24 แล้วก็ 30 ได้ ที่กล้องหลังทั้ง 3 ตัวใน 12 Pro แล้วก็ 12 Pro Max แล้วก็อีก 2 ตัวใน iPhone 12 mini แล้วก็ 12 ธรรมดา การบันทึกเสียงก็จะรองรับ Audio Zoom ทั้ง 4 รุ่นเลยนะครับ QuickTime Video แล้วก็ Slow Motion ก็จะถ่ายได้สูงสุดที่ 240 เฟรมนะครับ ที่ความละเอียด Full HD ถ่าย Night Mode Time Lapse ได้ทั้ง 4 รุ่นนะครับ แล้วก็เป็น Time Lapse Video บวกกับ Stabilization ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ทั้ง 4 รุ่นเลย การบันทึกเสียงเป็นสเตอริโอนะครับ ทีนี้มาดูกันทางด้านของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น f 2.2 รองรับ Smart HDR 3 สำหรับการถ่ายภาพนะครับ แล้วก็รองรับการถ่าย Portrait Mode ได้ด้วยนะครับ มีการทำ Advanced Bokeh ได้ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอที่เป็นแบบ HDR นะครับ เป็นแบบ Dolby Vision HDR Video เนี่ยจะรองรับได้สูงสุดเพียงแค่ 30 เฟรม per sec นะครับ ก็จะลดลงมา เนื่องจากว่าเขาต้องเปิดโหมดที่เป็นการทำ Dynamic Range สูงสุดตลอดเวลานะครับ ก็จะได้แค่ 30 เฟรม แล้วก็กล้องหน้าก็จะได้ Slow Motion ได้ที่ 120 เฟรมนะครับ เท่านั้นนะครับ ที่เป็นความละเอียด 1080 รองรับ Night Mode Diffusion นะครับ Quick Take ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของการ playback video ครับ playback video ก็เขาจะรองรับการ playback HDR Dolby Vision นะครับ HDR 10 ได้นะครับ แล้วก็ HLG ได้ทั้ง 4 รุ่นเลย ในส่วนของซิมการ์ดนะครับ ทั้ง 4 รุ่นก็จะเป็น Dual SIM นะครับ ก็คืออันนึงเป็น Nano SIM นะครับที่ใส่ในเครื่อง แล้วก็อีกอันนึงเป็น eSIM ที่ต้องใช้วิธีการผูกกับทาง Operator นะครับในการที่จะ add SIM eSIM เข้าไปในเครื่องนะครับ ส่วนของเรื่อง refresh rate หน้าจอนะครับสำหรับปีนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะผิดหวังกันไปนะครับที่ iPhone 12 Pro Pro Max เนี่ยก็ไม่ได้มาพร้อมกับ refresh rate ที่เป็น 90 หรือว่า 120 Hz นะครับก็ยังเป็น 60 Hz เหมือนเดิมเหมือนกับทางด้าน iPhone 11 นะครับหลายๆคนก็ผิดหวังกันไปบ้างนะครับสำหรับจุดๆนี้ แต่ว่าสาวก iPhone หรือว่าคนที่อยากจะลองใช้เริ่มใช้ iPhone นะครับก็อาจจะไปลองเริ่มต้นเลือกใช้ iPhone 12 mini ดูก่อนก็ได้นะครับหรือว่า iPhone 12 ธรรมดาก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าบางคนก็คิดว่าการจ่าย 40,000 บาทเนี่ยแล้วไม่ได้ตัวหน้าจอที่เป็น 120 Hz เนี่ยใน iPhone 12 Pro กับ Pro Max เนี่ยก็อาจจะผิดหวังกันไปบ้างนะครับ แต่ก็ลองตัดสินใจดูครับว่ารุ่นไหนแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวคุณนะครับ มาดูเรื่องสีกันบ้างนะครับสำหรับสี iPhone 12 mini กับ iPhone 12 จะออกมาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสีฟ้า Blue สีเขียว Green สีแดง Product Red แล้วก็สีขาว White นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำ Black ส่วน iPhone 12 นะครับ Pro แล้วก็ iPhone 12 Pro Max เนี่ยจะมาพร้อมกับสีที่เป็น Pacific Blue นะครับ ก็จะเป็น Blue ที่อ่อนกว่านิดนึงนะครับ มีสีทอง สีทองก็มีสีทอง Gold มีสีกราไฟต์นะครับ แล้วก็สี Silver สีเงิน Silver นะครับ โอเค ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ผมว่าปีนี้ผมว่าสีเขียวก็สวยนะ ส่วนสี Blue หรือ Pacific Blue ใน 12 Pro กับ 12 Pro Max เนี่ย ก็ไปลองดูนะครับว่าสวยหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าในส่วนตัวผมคิดว่าเฉยๆนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปของ iPhone 12 แต่ละรุ่นนะครับ mini 12 12 Pro 12 Pro Max นะครับ ไปลองตัดสินใจเลือกดูนะครับว่ารุ่นไหนจะเหมาะกับคุณนะครับ ส่วนตอนนี้จะเป็นช่วงของการ pre-order นะครับ ก็ไปลองตัดสินใจดูนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการที่จะใช้เทคโนโลยีการเลือกใช้อุปกรณ์ IT Gadget นะครับต่างๆ ในชีวิตของคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวเทคโนโลยีแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Trendyloca เลยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ